รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ แอท ดับเบิลยู หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลย แอท ดับเบิลยู หกสามห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ คุณผู้ชมครับมาแล้วนะครับผม Lambretta X300 ครับคุณผู้ชม ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้วิ่งแค่ เจ็ดร้อย โลเท่านั้น สภาพเหมือนป้ายแดงรถมือหนึ่งชัดๆเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกันก่อน นี่ หัวน็อตนะครับ นี่ หัวน็อตเนี่ย mark เดิมครบทุกจุดเลยดิสเบรกนี่ใสกริบเลยนะครับผม ABS พร้อม ตัวนี้มี ABS ด้วยนะฮะ นี่พวกโช้คเชิร์กคือใหม่เลยนะครับ นี่สภาพเนี่ย ตัวเนี้ยมองเผินๆนึกว่าสีดำนะครับ ไม่ใช่นะ พอมันต้องแสงปุ๊บมันจะออกเป็นสีเขียวขี้ม้า สีเขียวเงานะครับ สวยงามมากทีเดียวนะฮะ นี่สภาพทั้งคันคือไร้ริ้วรอยนะครับผม ผมให้สภาพคันนี้ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า เนี่ยก็มีแต่ฝุ่นนะครับ อืม มีฝุ่นอย่างเดียวนะฮะ นี่แคร้งเคิงนี่สวยเลยนะครับ เจ้าของดูแลรักษาเป็นอย่างดี นี่ฮะ ท่อยางยังใส่กิ๊บอยู่เลย mark เดิม แคร้งสวยใสมากๆนะครับ นี่มีดิสเบรกล้อหลังมาแอบอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะ อ่า แล้วก็ล้อแม็กนะครับผม อ่า เป็นตัว tubeless นะครับ ไม่ต้องใช้ยางใน ตัวกันร้อนท่อไอเสียเนี่ย ให้วัสดุมาเป็นโลหะเลยนะครับ แล้วตีประทับตา Lambretta ตรงนี้ด้วยสวยงามมากๆนะครับ มี ABS ล้อหลังมาให้ด้วยคุณผู้ชม เนี่ย เออ เจ๋งนะครับ ให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะ นี่ปลายท่อก็สวยนะครับผม ยางนี่ใหม่ ขนอุยยันตรงกลางนะครับ สั่นขึ้นเลยนะฮะ ใหม่มากๆครับคุณผู้ชม โช้คที่ให้มานะครับ นี่ โอ้โห สวิงอาร์มมีสกรีนคำว่า Lambretta ด้วย ไม่ใช่สกรีน เป็นโล อ่า เป็นโลโก้นูนคุณผู้ชม เป็นโลโก้นูนนะ นี่ mark เดิม mark เดิม ครบทุกจุดจริงๆครับคุณผู้ชมครับคันนี้ และที่สำคัญโช้คหลังเนี่ย เป็นโช้คคู่ด้วยนะ นี่ฮะ โช้คคู่นะ มีป้ายทะเบียนแล้วนะครับ อันนี้ป้ายแดงของ Lambretta เขาแปะมาให้เฉยๆสวยๆนะครับ ป้ายจริงมีให้อยู่นะ วัสดุที่ให้มาก็ถือว่าดีใช้ได้ นี่ฮะ อันนี้ของ Stanley เลยนะ นี่ อ่า พวกแบบโคมพวกนี้ พวก Honda Yamaha อะไรพวกนี้เขาชอบชอบใช้ Stanley กันนะครับ มันวัสดุมันคงทนแล้วก็เหนียวนะฮะ นี่ที่พักเท้าสามารถพับเก็บได้ มันดูมินิมอลมากเลยอ่ะ แล้วคุณดูลายพวกนี้ไม่ใช่ลายรอยรถนะ รอยหินนะครับ เอ้ยเป็นลายหิน เนี่ยมันเงาสะท้อนจนเห็นแบบเห็นหินเป็นเม็ดๆในชุดสีของมันเลยนะ โอ้ ตรงนี้เป็นโลหะด้วยคุณผู้ชม แน่นหนานะครับ เนี่ย พวกแบบงานประกอบอะไรพวกนี้ถือว่าใช้ได้นะ ตัว X300 ดีกว่าตัว วี สองร้อย นะครับ นี่ให้ดูฝั่งนี้กันบ้าง โช้คทั้งสปริงเป็นตัวทดแรงแบบนี้นะฮะ ถือว่าทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับนี่อ่าเขียนว่า Lambretta X สามร้อย นะครับมีสัญลักษณ์ Lambretta แบบแต่ก่อนด้วยนะแล้วก็ในโคมไฟหน้าเห็นไหมครับเป็น แอล อี ดี นะโคมไฟ แอล อี ดี และมีคำว่า Lambretta อยู่ตรงนี้เลยนะบังโคลนสวยใส ยางใหม่กริปนะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีกุญแจมาให้สองดอกนะครับนี่นะฮะอ่าแล้วก็มีกุญแจจริงๆทั้งหมดมันสี่ดอกเป็นกุญแจรีโมทสองเป็นกุญแจธรรมดาสองนะฮะอยู่ในกล่องเดี๋ยวผมให้ไปด้วยคุณดูนี่ ดูนี่ฮะ ขนาด ขนาดซีลใสยังไม่ได้ลอกเลยนะครับคุณผู้ชมใหม่มากนะฮะนี่ฮะให้ดูเลยนะครับสะท้อนผมก็ไม่กล้าลอกนะฮะมันใหม่นะครับผมนี่ฝั่งนี้เช่นเดียวกันซีลใสเขายังไม่ลอกเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วคุณดูสังเกตดูนะมีไฟหาศาสตร์ไฟพามาร์กนั่นเองนะมีโหมดนะครับมีปุ่มสตาร์ทนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำแล้วก็สามารถกดแบบขอทางนะครับไฟพาสได้ด้วยนะไฟเลี้ยวแตรนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่อันนี้นะครับก็จะเป็นพวกแบบว่าของเหลวนะฮะอ่าส่วนเติมน้ำมัน นะครับ ปึ๊บ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ เติมน้ำมันก็จะมาอยู่จุดนี้นะครับเบาะสามารถเปิดค้างได้แบบนี้เลยคู่มือมีนะครับ book service มีนะฮะ เจ็ดร้อยโลเข้าศูนย์ถ่ายน้ำมันเครื่องไปสองรอบแล้วด้วยนะครับก็คือเขาเป็นคนรักรถมากๆนะฮะนี่ฮะผลิตปีสองสามนะครับมีเขียนเอาไว้ด้วยคู่มืออยู่ตรงนี้แม้กระทั่งหัวน็อตในนี้คุณดูดิ ใสไหมล่ะ เนี่ย โอ้โหใหม่มากไม่มีขี้เกลือเลยคุณผู้ชมแล้วใต้เบาะก็ใส่หมวกกันน็อกครึ่งใบได้นะครับใส่ของได้กระจุกจิกนะฮะอ่ะเบาะ นี่เขาซ่อนแบบนี้ครับมันคือรถยุโรปจริงๆนะฮะนี่ จับหลังได้นะครับดูเหมือนจับไม่ได้แต่จริงๆพอมันประกบกันปุ๊บนะครับมันก็คือเป็นที่จับหลังนั่นเองนะฮะหัวน็อตนะครับสวยๆใสๆคันนี้คือเรียกว่าหลุดมาจากป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะเป็นตัวหัวฉีดเรียบร้อยนะครับผมอ่ะน้ำมัน อี ยี่สิบ ถามว่าใช้ได้ไหมผมว่าใช้ได้นะฮะในกลุ่มก็ใช้ได้กันนะแต่ว่าถ้าให้แนะนำเอาจริงๆนะครับเก้าเอ็ด เก้าห้า โซฮอลกำลังดีที่สุดนะครับมันเข้ากับเครื่องยนต์ของเขามากที่สุดแล้วนะฮะตัวนี้ออกแบบมาเนี่ยให้เส้นสายที่ดูมินิมอลนะครับแต่แฝงไปด้วยความแกร่งนะครับดูดิฮะมีซี่มีระบายอากาศนะครับแล้วดูทุกอย่างมัดกล้ามเนื้อของเขาอ่ะมันดูแบบสมบุกสมบันอ่ะคือมันดูแบบแน่นอ่ะเฮ้ยแบบอารมณ์ประมาณว่าเธอเห็นฉันอย่างเงี้ยแต่ชั้นสามร้อยซีซีนะตอนออกมาแรกๆเนี่ยโอ้โหกระแสดีมากๆนะครับคุณผู้ชมตรงนี้ผมจงใจมาจอดให้แบบเห็นแสงรำไรของใบไม้ข้างบนบ้างนะครับมันจะได้สะท้อนแสงคืออันนี้ถ้าไม่โดนแสงก็จะเข้มแบบนี้พอโดนแสงปุ๊บนี่ฮะมันก็จะเป็นประกายแบบนี้นะครับผมอ่ะก็เป็นรอยใบไม้รอยเงานะครับผมสวยงามทีเดียวนะอืมนี่ให้ดูทั้งคันนะครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยรถที่ร้านจบไวมากๆบางที สิบยี่สิบ นาทีไปเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวคันนี้ผมขายราคาแบบเร้าใจแน่นอนนะฮะถูกที่สุดในกลุ่มแน่นอนนะครับราคาแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะอ่ะเหมือนเคยนะครับใครอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง WOLFPER Bike กันด้วยถ้าชอบนะครับติชมกันในรายการได้คอมเมนต์ได้ด้วยภาษาที่สุภาพนะครับเดี๋ยวมาชมกันต่อนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
ครับผมจับถ้อยเสียให้ดูนี่เครื่องเย็นๆเลยนะครับผมมาดูกันดีกว่าว่าเครื่องจะสดจะใหม่แค่ไหนตัวนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับผมแขวนไว้ตรงนี้นะฮะนี่ฮะไม่ต้องตกใจนะครับอ่ะกดหนึ่งที นะครับมันก็จะปุ๊บติดนะครับแล้วก็บิด เปิดปุ๊บนี่ฮะบนหน้าปัดหน้าจอมีอะไรบ้างมีอ่าบอกรอบนะครับผมเป็นแบบอนาล็อกนะครับนี่ อาร์ พี เอ็ม เห็นไหมฮะแล้วก็มีนี่ครับ ABS นะครับมีไฟ engine นะครับนะมีบอกน้ำมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟหน้าติดไหมอะไรแบบนี้นะฮะส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นจอ แอล ซี ดี นะครับผมก็จะบอกความเร็วบอกแบตเตอรี่เห็นไหม สิบสองจุดสี่ นี่ขนาดยังไม่สตาร์ทนะแล้วก็เลข โอ ดี โอ นะครับก็เจ็ดร้อยหกกิโลแล้วก็บอกเวลานะครับนะหลักๆประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดีกว่านะครับกำสตาร์ท นี่ครับอ่า นี่นะครับผมทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับฟุบตุ้มติดเลยนี่อะไรประมาณนี้นะครับมาดูด้านหน้ากันดีกว่านะฮะตรงนี้นะครับนี่กดไฟสูงไฟต่ำได้และมีคำว่า Lambretta อยู่ในโคมด้วยเห็นไหมฮะ นี่ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูไฟเลี้ยวนะครับนี่เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยสว่างแน่นอนนะคุณผู้ชมเรื่องความปลอดภัยไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่ามันสว่างขนาดนี้รถคันอื่นเห็นแน่ๆนะครับอ่ะ นี่นะฮะปุ๊บนี่เป็นยังไงไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่นะฮะอ่า ซ้ายขวาครับติดครบหมดนี่ไฟเบรกไฟท้ายติดครบนะครับเดี๋ยวเปิดไฟพามาให้ ปุ๊บไฟ hazard นั่นเองปั๊บ นี่มีคำว่า Lambretta อยู่ตรงกลางโคมด้วยนะสวยมากๆเสียงท่อก็เพราะนะครับ นี่เดี๋ยวบิดให้ดู โอ้ยพลังมันแบบพลังมันมาเออเดี๋ยวให้ดูด้านหน้า นี่นะครับไฟพามา ปึ๊บแล้วการที่เรากดไฟพาร์ทจากตรงนี้ได้อะคุณผู้ชมมันสะดวกเห็นไหมเรากดดึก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 ขอทางได้เลยคือมันทำให้รถคันนี้เป็นรถสไตล์รถยุโรปรถสไตล์อิตาลีที่ อ่าให้ความปลอดภัยที่สูงนะครับผมนี่ต้องบอกเลยว่าให้ความปลอดภัยที่สูง ABS หน้าหลังมีให้นะครับไฟเป็น แอล อี ดี ส่องสว่างชัดเจนแล้วคุณดูขนาดไฟท้ายของมันเห็นไหมใครจะมองไม่เห็นเอาเอาง่ายๆใครจะมองไม่เห็นไฟท้ายไม่เปิดไฟเนี่ยยังเห็นไฟท้ายได้แบบชัดเจนเลยไหมฮะ นี่นะครับอ่าถ้าใครที่แบบว่าชอบแบบในแบรนด์ของเขานะครับ Lambretta เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าไม่ควรพลาดตัว X300 เลยนะครับเพราะมันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆแล้วรถคันนี้แค่เจ็ดร้อยโลคุณผู้ชมครับทุกอย่างคือเหมือนป้ายแดงหมดทั้งหมดเลยใครที่จะซื้อป้ายแดงแล้วอยากประหยัดไปหลายหมื่นนะครับย้ำว่าหลายหมื่นเลยนะฮะอ่าต้องตัวนี้เลยนะครับกระจกเขาก็ไม่ได้สั่นมากนะครับแล้วก็แน่นมากด้วยมีเขียน R กับ L แยกไว้เลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผม ให้ดูสภาพโดยรวม นี่มัดกล้ามของเขา โคตรแข็งแกร่งนะฮะ นี่ให้ดูรอบคันครับ ไปถ่ายก็แบบไปกินกาแฟไปถ่ายรูปอะไรพวกนี้นะฮะมันสวยมากๆเลยอ่ะเนี่ยสมมุติผมจำลองว่าผมถ่ายรูปนะนี่นะเห็นไหมฮะโอ้โหโคตรหล่อคุณผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องกันแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ นี่เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันดีกว่าตรงนี้นะฮะอ่าจะเป็นจุดที่มีลูกยางมาให้เลยนะครับคือคุณผู้ชมเอาเท้าวางเนี่ยนะฮะมันจะกันลื่นเป็น slick นะครับเป็นยางนะฮะกัน slick นะครับกันลื่นเป็นลูกยางมาให้เลยนะครับแล้วก็วางเท้าได้แบบสะดวกสบายนะครับตรงกลางเนี่ยเอกลักษณ์ของเขามันต้องมีอยู่แล้วล่ะแต่มันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับสังเกตไหมฮะถ้าเกิดแบบ Lambretta หรือว่าพวกแนวอ่าเวสป้าเนี่ยถ้ามันไม่มีตรงนี้ผมว่ามันแปลกๆนะมันดูแบบ มันหายมันมีอะไรหายไปนะเออแต่อย่างเงี้ยสวยดีแล้วก็ไม่ได้ทำสูงมากเกินไปจนน่าเกลียดนะฮะบางตัวมันสูงขนาดเนี้ยคือมันก็เกะกะไงอันนี้มันแบบกำลังดีอ่ะแล้วเส้นสายลวดลายคือทำมาดีมากนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่า Lambretta นะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมขายถูกที่สุดในกลุ่มเลยนะครับรถวิ่งแค่เจ็ดร้อยโลปี สองพันยี่สิบสาม เล่มพร้อมชุดโอนครบ book service ก็มีนะครับผมผมขายแค่เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทราคานี้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับรถสวยจริงนะฮะคันนี้คุณผู้ชมต้องคิดงี้ครับในกลุ่มเนี่ยขายกันแสนสองห้าไม่ใช่สภาพแบบนี้ด้วยนะหรือถ้าสวยๆเลยก็อาจจะแสนสองแปดโดยประมาณนะครับผมผมขายแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแล้วรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและอยุธยาปทุมธานีฟรีหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราช่วยออกค่าส่งให้อีกค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยครับอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทคุณผู้ชมครับห้าร้อยบาทค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยแต่ WOLFPER Bike จัดให้คุณได้นะครับผมแล้วสมมุติสามร้อยซีซีเนี่ยพิกัดนี้นะครับสมมุติคุณเทียบกับสามร้อย F Forza หรือว่า X-Max นะครับ คุณคิดดูแล้วกันนะฮะตัวนี้คล่องตัวกว่าแค่ไหนนะครับความใหญ่ของตัวรถไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นมุดได้ง่ายกว่าและที่สำคัญมันคือ Lambretta ครับจบเลยนะฮะเหตุผลเดียวมันคือ Lambretta เราซื้อรถยุโรปเราซื้อเวสป้า Lambretta ด้วยอารมณ์ที่ว่ามันคือเวสป้ามันคือ Lambretta แบบนี้นะครับผมแค่นี้เลยนะฮะใครที่ชอบในแบรนด์ Lambretta ผมบอกได้เลยว่าเขาก็ทำดีขึ้นมากนะครับผมน่าใช้ทีเดียวนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ถูกที่สุดในเว็บวิ่งเจ็ดร้อยโล book service มีครบกุญแจมีพร้อมนะครับช้าอดแน่นอนมีคันนี้คันเดียวใครที่ถามหาผมมาอยู่นะครับที่ประมาณเดือนก่อนๆที่มีอยู่นะฮะมาแล้วสีใหม่ด้วยไม่ใช่สีตัวเก่านะครับเป็นสีเขียวขี้ม้าเงาเรียกว่าแบบเหมือนเป็น metallic green เลยนะฮะสวยมากๆนะครับคันนี้ใครได้ไปยิ้มแน่นอนนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแน่นอนครับผมโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชม Lambretta หายากนะสวยๆแบบนี้นานๆมาทีนึงนะครับห้ามช้าเด็ดขาดเลยนะฮะใครที่อยู่ในกลุ่ม Lambretta ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนผมไปเช็คราคาในกลุ่มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยว่าคันนี้ถูกที่สุดในกลุ่มแน่นอนนะครับผมเล่มพร้อมนะฮะสามารถเอาไปโอนได้เลยนะครับทั่วประเทศไทยส่งได้นะอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยได้เลยนะครับบริการแรกคือเรื่องการจัดส่งบริการที่สองตรวจเช็คยี่สิบจุดไม่ว่าจะรถวิ่งน้อยหรือรถวิ่งเยอะผมเช็คคนละแบบนะครับผมรถวิ่งเยอะก็ต้องเช็คแบบหนึ่งรถวิ่งน้อยจอดนานก็ต้องเช็คแบบหนึ่งนะครับแต่อันนี้ทั้งใหม่ปีทั้งวิ่งน้อยราคาถูกที่สุดอีกบอกได้เลยสามเหตุผลสามปัจจัยนี้แค่นี้ก็จบไวแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมโอเคนะฮะอ่ะห้ามช้าเด็ดขาดครับโทรมาได้เลยที่ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้าและคันนี้เรามีรับประกันต่างหากจากทาง WOLFPER Bike เองหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับสบายใจหายห่วงซื้อแล้วต้องสบายใจไม่ใช่กลัวขี่ไปซ่อมไปอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะโอเคเรารับซื้อให้ราคาสูงเรารับ turn ด้วยนะครับให้ราคาสูงนะฮะรับรถถึงที่ทั่วประเทศไทยย้ำว่าทั่วประเทศไทยไปรับถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่าโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติใดๆนะครับชอบถูกใจโอนเลยนะฮะแล้วก็อย่าเพิ่งขายใครครับถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike เพราะว่าเราไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะฮะให้ราคาสูงจริงนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมเข้าเพจไปดูนะฮะเพจ WOLFPER Bike นะครับเข้า Facebook ไปพิมพ์ WOLFPER Bike หรือเอาเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า search ในเพจได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า แอท ไซน์ หนึ่งตัว W ตัวเล็กหนึ่งตัวหก สาม ห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code บนจอมันได้เลยนะครับจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ